นี่เธอ เธอยังจำได้ไหมตอนที่เธออกหัก ผิดหวังในความรัก เธอพยายามจะลืมเรื่องราวเหล่านั้น ให้มันหมดสิ้นไปจากใจสักที แต่เธอก็ไม่สามารถที่จะลืมมันได้ ทุกวันน่ะ เธอจึงเศร้า เหงา รู้สึกเดียวดาย อยู่คนเดียว อยู่คนเดียวไม่ได้ ฉันอยู่คนเดียวไม่ได้ ปวดร้าวใจ เมื่อเห็นเขาอยู่กับใครคนใหม่ เขากำลังมีความสุข จริงปะ แล้วเธอล่ะ เธอก็ไม่จำเป็นต้องทุกข์อะไรนี่ เพราะเมื่อเขาไม่รักเธอแล้วอ่ะ จะคร่ำครวญยังไงเขาก็ไม่หวนกลับคืนมาแน่นอน ขอเพียงแต่ว่าเธอไม่ต้องไปยึดติดแล้ว ว่าเธอมีคนรักแค่คนนี้คนเดียว ไม่มีใครอีกแล้วในโลกใบนี้ เพราะในเมื่อเขาเปลี่ยนแปลงไปแล้ว เธอจะมาหลงงมงายอยู่ทำไม ไม่มีประโยชน์อันใดเลยจริงๆแหละ สิ่งที่เธอควรทำนะ กลับมาทำตัวให้มีค่า เพื่อในวันข้างหน้า มีใครผ่านเข้ามา แล้วเขาเห็นคุณค่าของเธอ เขาคนนั้นน่ะ ย่อมรักเธอ เธอเองก็รู้ดีว่า เธอไม่ได้ต้อยต่ำจนไม่มีใครมารักใช่ไหม เพราะอย่างน้อย เธอก็เคยมีคนรักมาแล้ว จริงป่ะ ไม่เศร้าต่อนะ ปล่อยเขาไปแล้วเราก็อยู่กับตัวเองให้ได้ อย่างมีความสุข เพราะเราก็คือคนยอดเยี่ยมคนหนึ่ง จริงป่ะ